เจริญค่ะ จากคอกควายบ้านโนนคูนของคุณพงศักดิ์แก้ววันชัยนะคะ
เป็นลูกของก้าวเจริญและก็แม่วันใหม่นะครับจากอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะครับตามติดมาด้วย296ครับ
หมายเลข
296
296 เทพทองคำค่ะ ของ PS The Best Land ค่ะ
ครับตามมาด้วยหมายเลข292ครับ
ของ 292 นะคะ แสนพันล้านจากตอปิยะฟาร์มค่ะ เป็นลูกของเบิ้มพันล้านและแม่ชบาค่ะ มาจากอำเภอเขาวงกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับผมตามมาด้วยหมายเลข288ครับครูฟาร์ม
288 เพชรตะวันค่ะ ของคุณชนัฐปภาฟาร์มค่ะ
ครับและก็หมายเลข197นะครับแชมป์อุดรนะครับจากทาง C9 ฟาร์มนะครับนี่คือ10ตัวเนาะในรอบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรอดูครับว่า ท่านผู้ตัดสินนะครับจะชี้ขาดอย่างไรนะพี่น้อง รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ งวดเข้ามาทุกขณะแล้วครับรุ่นต่อไปนะครับฟันแท้2คู่สีดำเพศผู้และเพศเมียครับเพศผู้สนามเราเพศเมียสนาม2นะครับ มานะครับตอนนี้ งวดเข้ามาทุกขณะแล้วครับ กรรมการก็กำลังปรึกษากันครับ ตอนนี้นะฮะ ยังไม่รู้เลยครับลองเดาในใจครับว่าตัวไหนที่1ตัวไหนที่2แต่อย่าเพิ่งเข้าข้างตัวเองนะฮะเป็นกลางไว้ก่อน <laughs> ตัวไหนที่3ตัวไหนที่4วางจิตลงให้เป็นกลางครับ แล้วเราพินิจพิจารณาจากความงามความสมบูรณ์ของนะฮะ พ่อพันธุ์ดาวรุ่งนะฮะ ฟันแท้1คู่เหล่านี้นะครับสังเกตฟันแท้กับฟันเทียมนี่ต่างกันยังไงครับครูฟาร์ม
ดูยังไงคะ
ฟันแท้มันจะเล่มใหญ่กว่าฟันเทียม
อ๋อ แล้วถ้าฟันห่างๆล่ะคะ
ถ้าฟันห่างๆก็อายุเยอะแล้วถ้าเป็นฟันเล่มเล็กๆฟันน้ำนมก็คือใกล้จะหลุดแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ครับผม มันบ่แขวล้อคือคนเนี่ย
เมื่อวานเห็นยิ้มใส่เห็นแขวห่างๆ
<laughs> นอก ถ้าเป็นฟันหลอนี่ก็คือฟันมันร่วงแล้วมันกำลังจะขึ้นใหม่
อ๋อค่ะ
นะครับยกเว้นว่าเกิดอุบัติเหตุผมเคยมีตัวหนึ่งเวลาเอาขึ้นรถมาแล้ว มันไปโดนฟันไปโดนรถ
อ๋อ ก็เลยฟันหลุด
ฟันหัก
ฟันหัก
ฟันหัก ครับทั้งที่อายุเพิ่งปี2เดือน
ค่ะ
<laughs> นะครับ
แสดงว่าถ้าเข้าประกวดนี่ก็ต้องตกรุ่นไปอีกรุ่นหนึ่งเลย
ใช่ครับ
เพราะว่าฟันหักไปแล้วนะคะ
เอาไว้เวลาเขาประกวดควายเตี้ยนะผมจะเอามา <laughs> นะของผมนะกำลังพัฒนาอยู่เหมือนกันนะครับก็โดยเฉพาะของครูฟาร์มที่บ้านควายอยู่ใกล้ๆนี่เลยนะครับใครว่างๆก็แวะไปชมได้มีควายเยอะเหมือนกันนะฮะ
ของฟาร์มไม่เชื่องแบบนี้ค่ะ นี่ฝึกมาดีเลยนะคะเนี่ย
ใช่อันนี้เชื่องมากนะครับ
มือน้ำดีฝึกดีค่ะ
ของผมที่คอกก็เหมือนกันครับนอกจากผมแล้วไม่มีใครกล้าใกล้นะครับ
ของฟาร์มเป็นควายอินดี้ค่ะ เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ค่ะ
ธรรมชาติเลยใช่ไหมฮะเห็นอยู่นะ <laughs> เมื่อเช้าผ่านมาก็มองอยู่นะครับจ้องมองเธออยู่นะครับ เอาละครับตอนนี้ ดูแล้วเปรียบเทียบแล้วรอสักครู่นะครับพี่น้องนะฮะ อยากได้ยินคำตัดสินต้องใจเย็นให้กรรมการได้ทำงานสำหรับตัวที่ได้
แล้วนะครับหมายเลข 343นะครับ
1-5 ครับไปรับรางวัลที่สนามกลางนะครับ
ใช่ค่ะ
พร้อมกับถ่ายรูปเป็นเกียรติประวัติด้วยทีมงานที่มาครับไปเลยทุกวันนี้เห็นแต่ละซุ้มแต่ละฟาร์มเขาทำโอ้สวยมากเลยเป็นเสื้อฟาร์มเนาะ
มีเสื้อฟาร์มทุกฟาร์มนะคะทุกวันนี้
ครับเสื้อฟาร์มเสื้อคอกสวยมากเลยนะครับ
มีฟาร์มไหนนะคะว่ามาแจกเสื้อด้วย
อะไรนะฮะ
ฟาร์มไหนมาแจกเสื้อคะวันนี้
ตามมาด้วย
อ๋อฟาร์มที่มาแจกเสื้อผมเหรอฮะ
368 นะครับ 368 พาลูกมาด้วยนะครับ
<laughs> หรือว่าจะมาแจกเสื้อ
ใช่ที่จะมาแจกเสื้อเล่นเกมค่ะ
ลูกอยู่นะครับยังเป็นแม่อยู่นะครับ
ยังไม่มีเลยอ่ะยังรับสมัครอยู่นะครับ
เอามาลูก
รับสมัครอยู่นะใครจะมาแจกเสื้อเล่นเกมนะครับฟาร์มไหนจะมีมาตัว2ตัวมาแจกพี่น้องให้ชื่นใจหน่อยอย่างน้อยยังไม่มีควายก็มีเสื้อไว้ก่อนแล้วก็จะได้ไปซื้อแม่ควายมาแล้วก็โทรตามเบอร์โทรที่เสื้อ
มาใส่เสื้อ ใช่ค่ะ
นะฮะจะได้หาน้ำเชื้อนะครับให้หมอมาผสมเพราะว่าแต่ละตัวก็จะมีเครือข่ายอยู่ในแต่ละจังหวัดกระจายอยู่
ใช่ค่ะ
ศูนย์น้ำเชื้อจังหวัดนั้นจังหวัดนี้
ค่ะ
นะฮะทุกวันนี้เทคโนโลยีมันเข้าถึงสมัยก่อนครับ คุณตาผมพาจูงไปหาตัวผู้ โดยที่ไม่รู้ว่าเขาขายไปหรือยัง
ค่ะ
<laughs> เล็งไว้ก่อนจ้องไว้ก่อนสมมุติว่าอยู่ตำบลนี้เราไปเห็นตัวผู้ตัวนี้
ค่ะ
นะเวลาควายตัวเมียเราขึ้นก็จูงไปแบบเดาๆเลยเบอร์โทรศัพท์ก็ไม่มี
ไปเลยนะคะ
พอไปถึงเขาขายไปแล้วครับ <laughs>
แล้วสรุปได้ผสมไหมคะวันนั้น
ไม่ครับฟาวครับต้องจูงกลับมาแต่ทุกวันนี้มันมีสื่อโซเชียลมีเบอร์โทรศัพท์มีไลน์นะครับไลน์แอดไลน์กลุ่มนะซึ่งเขาก็จะจัดโปรโมชั่นสำหรับ FC
ถึงนะครับ
ของแต่ละตัวกันนะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีการเข้าโครงการฝากผสมด้วยนะคะ
ใช่ครับสำหรับเกษตรกรคนรุ่นใหม่ที่ยังจับสัตว์ไม่แม่นนะไม่รู้ว่าจะจับสัตว์ยังไงหรือผสมเทียมแล้วไม่ติดนะครับอยากเอาไปฝากไว้ผสมจริงหรือว่าเข้าโครงการฝากท้องตรวจท้องกลับอย่างนี้นะฮะแต่ละฟาร์มแต่ละคอกเขาก็มีนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้มีศูนย์น้ำเชื้อมาตรฐานแต่ละจังหวัดเยอะมากเลย
ถูกต้องค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของเกษตรกรนะครับเพราะว่าบางตัวนะฮะแม้จะเสียชีวิตไปนานแล้วอย่างเพชรอุดรเนี่ยน้ำเชื้อก็ยังมีอยู่
ก็ยังมีอยู่นะคะ
แต่ว่าแพงมาก <laughs> นะฮะหรือว่าแต่ละตัวที่ไม่ได้มาอยู่ใกล้บ้านเราน้ำเชื้อก็มาถึงได้อะไรอย่างนี้นะครับ
รออีกหนึ่งตัวครับหมายเลข 367 ยังไม่มานะครับยังไม่ถึงนะครับ
ก็เป็นเครือข่ายที่ร่วมกันพัฒนาเหมือนครูฟาร์มบอกนะครับ
แล้วก็จะมีคลินิกตาแต้มนะคะมีคุณหมออาสาด้วยค่ะ
ใช่ครับตอนนี้หมออาสาคลินิกตาแต้มของอุดรนะครับก็มีหลายอำเภอแล้วนะครับที่นำร่องต้องขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีครับที่สนับสนุนงบประมาณลงมาในส่วนนี้ทำให้หลายๆอำเภอนะครับที่มีการเลี้ยงควายเยอะแล้วพอเรียกหมอแล้วคุณหมอไม่ว่าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ควายจะคลอดบ้างนะจะผสมเทียมบ้างนะครับหรือว่าจะฉีดวัคซีนบ้างนะฮะพอคุณหมอไม่ว่างก็ต้องให้หมออาสามาช่วยนะครับ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นในอำเภอหนองหานอำเภอกุดจับนะคะ
จึง ครับอำเภอทุ่งฝนนะครับ
อำเภอบ้านดุงอย่างนี้ค่ะ
ครับก็เริ่มมีกันแล้วนะครับแล้วก็จะไปเรื่อยๆครับแล้วก็จะมีในส่วนของเครื่องอัด ปุ๋ยขี้ควายปุ๋ยอัดเม็ดขี้ควายนะครับ
ปุ๋ยอัดเม็ดขี้ควายค่ะ
ครับผมก็
นำร่องไปแล้วถึง4อำเภอนะคะ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดอุดรธานีด้วยนะครับ
ค่ะสร้างมูลค่าให้ด้วย
แล้วก็ยังมี ใช่ครับผ้าขิดลายควายนะครับที่มีแห่งเดียวในโลกนะครับหรือจะเป็นตุ๊กตาน้องควายนะครับงานปั้นรูปควายสวยๆนะครับรวมไปถึงเสื่อขิด
ค่ะ ค่ะ เสื้อ ค่ะเสือขิดนะคะ
ครับ
กระเป๋าจากเสือขิดแล้วก็ทำกระเป๋ารูปน้องควายอย่างนี้ก็มีนะคะ
ใช่ เยอะแยะเลยนะครับคือทำยังไงก็ได้ให้เกษตรกรที่เลี้ยงควายเพราะว่ารายได้เนี่ยต้องขายลูกใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ปีหนึ่งถึงจะได้ตัวบางตัวผสมติดยากกว่าจะได้เป็น2 ปีแล้วในช่วงวันต่อวันที่เราต้องกินต้องใช้
ค่ะ ใช่ค่ะ
สมาคมเล็งเห็นในจุดนี้ครับจึงมีนะโครงการวิถีคนเกิดขึ้นนะควบคู่ไปกับวิถีควายด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกครับที่อยู่ในอุดรก็ไปสมัครกันได้นะครับ แล้วก็มีเสื้อจำหน่ายด้วยนะฮะทั้งคอกลมทั้งคอปกครับใครชอบแบบไหนก็ไปได้เลย โอ้โหได้แชมป์แล้วเหรอครับสนามตัวเมีย
ทางนู้นได้แชมป์แล้วค่ะตัวเมีย
ครับผม แสดงว่า
มี2ตัวค่ะ
คนที่อ๋อรุ่นนั้นมี2ตัวใช่ครับเป็นฟันแท้2คู่
ใช่ค่ะ
ของเราก็มี8ตัวครับกรรมการจะไม่เหนื่อยรุ่นต่อไปนะครับ
ได้รางวัลทุกตัวนะคะ8 ตัว
ใช่ ครับผม แต่ตอนนี้เหนื่อยครับ10ตัวตรงนี้เหนื่อยมาก เหนื่อยเพราะกรรมการไม่รู้ว่า นะฮะ จะยังไงนะฮะตอนนี้กำลังอยู่นะ
จะให้ตัวไหนดีที่